ตอนนี้เราอยู่ที่ฟู้ดแลนด์ คือมันหาของลดน้ำหนักที่เป็นอาหารสำเร็จรูปยากนะเขาบอกมาว่ามันมีโจ๊กแบบที่โอเคและเป็นสูตรข้าวกล้อง นี่ก็เลยมาตามหากันเผื่อมันจะได้เป็นเมนูเด็ดๆนะฮะ นี่โซนโจ๊กแล้วนะฮะ เนี่ยเยอะมากเลยหลายรส นี่ครับ โซนข้าวกล้อง อันนี้สามสิบ อันนี้สิบแปด ยี่สิบสี่ เราตัวสิบแปดใช่ไหม แล้วก็ปริมาณคนน่าจะหยิบเยอะสุดด้วยเรายี่ห้อนี้แล้วกัน โจ๊ก ข้าวกล้องธัญพืชงอกน่าธัญพืชงอกด้วยนะ อมยิ้มกินแล้วมีแต่รอยยิ้มนะครับ เอายี่ห้อนี้แล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเอายี่ห้อที่ดังที่สุดนะ ดังที่สุดแหละ เพราะว่าเขาดูดิคลองเชลเลยนะฮะ คนอเอาเราไปเทียบดูว่า โจ๊กธรรมดากับโจ๊กข้าวกล้องธัญพืชงอกมันต่างกันหรือเปล่า เล่าอย่างนี้ก่อนสาเหตุที่ลองเอาโจ๊กมาทำเนี่ยคืออาหารสำเร็จรูปที่เราทำกินได้เองที่บ้านง่ายๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถูกไหมแล้วก็กินพวกนั้นมันสารอาหารน้อยแคลอรี่ก็เยอะแล้วก็มีคนแนะนำผมมาบอกว่าโจ๊กเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับแล้วก็มีโจ๊กซึ่งทำจากข้าวกล้องทุกวันนี้หลายยี่ห้อด้วยก็เลยเอามาเทสกันดูเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยสะดวกในการหาอาหารทานจะได้มีทางเลือกนะครับก็ลองเอามาลองเป็นยี่ห้อที่ขายเยอะที่สุดเลยวางเต็มเชลฟ์เลยก็คือคนอร์นะครับแล้วก็ยี่ห้อที่เป็นทำมาจากข้าวกล้องด้วยนะก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีแล้วผมมีความคิดว่าโจ๊กเนี่ยมันต้องต้มเพิ่งรู้ว่าตอนนี้มันสะดวกมากมันเหมือนกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยคือไม่ต้องต้มนะครับใส่น้ำร้อนรอสองนาทีแล้วกินได้เลยเออก็เจ๋งงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะว่ามันจะแตกต่างกันยังไงบ้างสองอันนี้นะครับตัวคนอร์เนี่ยเขาบอกให้ใช้น้ำ สี่ร้อยมิลลิลิตร อ่ะเทลงไปในน้ำร้อนได้เลยนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันแล้วอันนี้ก็ ผักก่อนแล้วกันลองรสผักก่อนก็ได้ อ๋อตัวนี้ข้างในมันจะมีสองซองนะครับ เหมือนกับมันแยกเป็นตัวโจ๊กกับตัวเครื่องปรุงมาหรือเปล่าแต่เราใส่ลงไปหมดแล้วกันสีของคนอร์จะเป็นขาวๆอันนี้ก็จะเป็นสีออกมี หลากหลายสีมีม่วงๆด้วยมีเห็ดด้วยเราใส่เครื่องปรุงลงไปด้วยเลยแล้วกันนะ ชึบ ครบสองนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวลองชิมรสชาตินิดนึงนะฮะเอาคนอร์ก่อนนะ อร่อยนะคือการซื้อโจ๊กแบบนี้มากินเนี่ยเขาก็จะใส่วิญญาณเนื้อไก่มาให้เราแล้วก็น่าจะต้องหาอะไรมาใส่หาโปรตีนมาใส่เพิ่มแต่ก็อร่อยนะครับอันนี้ลองของสูตรข้าวกล้องงอกธัญพืชบ้างนะฮะ กลิ่นก็หอมดีนะครับน่าทานแล้วเหมือนกับว่ามีพวกเห็ดมีพวกอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าคนอร์อยู่นะคือคนอร์เนี่ยมันจะเป็นเนื้อโจ๊กล้วนๆพวกพวกไก่พวกเห็ดหอมอะไรจะไม่ค่อยมีแต่พวกนี้จะมีพวกเห็ดหอมอะไรเยอะกว่านะครับ อร่อยเหมือนกันนะกลมกล่อมแต่ ผมว่ามันจืดกว่านะ คือตัวเนื้อโจ๊กอ่ะมันอร่อยเหมือนกันแหละแต่ที่เห็นชัดเจนเลยคือไอเนี้ยมันจืดรู้แล้ว คืออย่างนี้คืออย่างนี้หนึ่งซองเนี่ยไอเนี้ยร้อยหกสิบแคล ไอเนี้ยสองร้อยแคลโอเคไม่ได้ต่างกันมากโปรตีนนี่สี่นี่ห้าแต่ที่รสชาติมันต่างกันเยอะมันอยู่ตรงโซเดียมเนี่ยครับโซเดียมมีอยู่เก้าสิบห้ามิลลิกรัมแต่ถ้าเป็นคนอร์หนึ่งซองให้โซเดียม หนึ่งพันสามร้อยสิบ มิลลิกรัม มีโควต้าอยู่ สองพัน ไอ้นี่ซองเดียวซัดไป หนึ่งพันสามร้อย คือมันเยอะมากเออไม่ควรกินบ่อยอ่ะเพราะโซเดียมมันเยอะนะครับแต่อันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะกินได้วันโดยรวมถ้าพูดถึงรสชาติแล้วเนี่ยไม่แตกต่างกันนะคุณค่าสารอาหารโดยรวมไม่ต่างกันนะครับใครชอบแบบเป็นธรรมชาติจืดๆหน่อยก็ลองเลือกเป็นโจ๊กที่เป็นข้าวกล้องมาทานดูก็น่าจะ healthy กว่านะน่าจะน่าจะนะครับแต่อย่างหนึ่งที่สองตัวนี้มันเหมือนกันเลยคือมันได้โปรตีนน้อยถ้าเรามีหมูมีไก่หรือมีไข่ใส่ลงไปเนี่ยก็จะดีถ้าใครไม่มีเตาแก๊สนะเราตอกไข่ใส่ลงไปแล้วเอาเข้าไปเวฟได้เลยนะครับมันก็จะกลายเป็นโจ๊กแล้วมีไข่ด้วยได้โปรตีนเพิ่มขึ้นไอเนี้ย work เลยอันนี้เดี๋ยวลองทำแบบใส่ไข่ให้ดูชึบ แล้วเอาไปเข้าเวฟอีกนาทีนึงง่ายๆแบบนี้แหละโจ๊กทีเด็ดของเราที่ใส่ไข่เข้าไปด้วยนะครับเนี่ยดูดิน่ากินนะ รสชาติโคตรกลมกล่อมมันเกี่ยวกับไข่ไหมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วแบบนะเพิ่มความอร่อยเข้าไปด้วยนะฮะ ดูนี่ไข่แดง อืม ไงเป็นไงเป็นไงโคตรน่ากิน ใครที่อยากหาเมนูอะไรทำง่ายๆอร่อยแล้วก็สารอาหารได้ด้วยเนี่ยโจ๊กเนี่ยก็ work นะครับวันนี้ที่ผมเอามา test ยี่ห้ออมยิ้มนะครับทำจากข้าวกล้องห้าชนิดมีกาบ้าบำรุงสมองไม่มีผงชูรสและวัตถุกันเสียโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะก็ลองชิมได้ใครชอบนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับลองหามาชิมกันดูนะครับบ๊ายบายครับ